สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกับในเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยครับวันนี้ เราจะมาทำการรีวิว อาอุระครับอามิจิบาเนะอาอุระเออหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยคลิปที่แล้วที่พี่สุ่มกาชาพี่ไม่ได้อาอุระไม่ใช่เหรอใช่ครับผมคลิปที่แล้วผมไม่ได้อาอุระครับซึ่งผมก็ไปแอบสุ่มมาสองร้อยห้าสิบเพชรครับ ก็ออกเขามาอีกครั้งหนึ่งก็เออครั้งนั้นแบบผม ไปเปิดตู้กาชาไงผมดูตู้กาชาแล้วผมแบบรู้สึกคันไม้คันมือแบบ อยากได้สักตัวลองสุ่มอีกทีอีกสองร้อยห้าสิบก็ออกเจ๊แกมาให้ทันทีเลยเออก็ยังดวงดีนะที่เขาออกเจมาให้ถ้าเกิดไม่ออกเจมาให้นี่ เจ็บหนักกว่าเดิมนะครับเออแต่ก็เสียแค่สองร้อยห้าสิบก็เท่ากับตู้นี้ผมขาดแค่ฮิโคเน่สีแดงอย่างเดียวก็รอตู้แยกผมจะสุ่มอีกแค่ร้อยห้าสิบพอได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะก็อันนี้ก็ไปเพิ่มมาแค่สองร้อยห้าสิบก็ออกมาถือว่าเป็นดวงดีของผมเออแก้เกลือกันไปก็วันนี้ผมจะมารีวิวเขา ซึ่งตัวละครเขานะครับ
お手柔らかに。
เป็นตัวละครสีส้มนะครับเป็นเผ่ามนุษย์ killer ผู้ไร้สังกัดนะครับเขาเอาไว้โจมตีผู้ไร้สังกัดเออซึ่ง คอมพีของเขานี่ให้แนะนำเป็น เอส พี นะครับเพราะตัวเขาเป็นสาย เอส พี มาจะดูว่า เอส พี ของเขาสูงมากเลย อุปกรณ์ให้แนะนำเป็น เอส พี นะครับอ่านี่ครับ เป็น เอส พี หมดเลยเพิ่มแรงดันกดดันเพิ่มพลังกดดันวิญญาณให้หมดเลยนะครับ อ่า นี่ก็เพิ่มมาจะได้มาประมาณนี้ครับ ซึ่ง ถ้าใครมีของที่บวกเผ่าของเขาเนี่ยเป็นเผ่า เผ่ามนุษย์เนี่ยใส่แทนเป็ดก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะได้ค่า critical ด้วยของผมมันไม่มีอ่ะมันไม่ออกมาสักทีผมเลยใส่เป็ดทองแทนก็ไหนๆเมียก็ช่างๆมันช่างหัวค่า critical มันใส่มา ไม่ต้องมีค่า critical ก็แรงอยู่นะครับตัวนี้ส่วนลิงก์นะครับแนะนำเป็นลด cooldown สิบสี่นะครับไม่ก็สิบสอง หรือจะใส่เป็นบวก Attack เอส พี ก็ได้เออบวก เอส พี ก็ได้แต่ มันแรงอยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ไอ้ลิงก์บวกท่าพลังโจมตีของ ท่าของท่า skill อะเออไม่จำเป็นก็ได้เพราะว่ามันแรงอยู่แล้วก็ใส่เป็นลด cooldown แทนเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ ability ของเขาเดี๋ยว ability ของเขานะมีเพิ่มความโจมตีปกตินะครับแล้วก็เพิ่ม skill แรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยแล้วก็มีเพิ่มทำให้ตายแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cooldown นะครับอันนี้คือรวมหมดเลยรวมทั้งหมดเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ คือรวมของเขาแล้วก็ลิงก์ด้วยแล้วก็เพิ่มเขต skill ด้วยครับขอบเขต skill เพิ่ม hit skill เป็นเรื่องปกติของสาย skill อยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มให้อีกฝ่ายติดสถานะเพิ่มขึ้นอีกห้าวิเพราะตัวเขานั้นทำให้อีกฝ่ายติดสถานะหมดทุกท่า เออก็จะเพิ่มให้อีกห้าวิแล้วก็หลบฉุกเฉินบวกอีกหนึ่งเป็นสองอีกฝ่ายการ์ดไม่ได้นะครับยกเลิกการ์ดอีกฝ่ายอ่าคือโจมตีทะลุการ์ดนั่นแหละ และที่เหลือก็เป็นบวก บวกพลังของเขานะครับที่ใส่มากับของเออก็ประมาณนี้ครับตัวเขาเป็นสาย เอส พี ก็เล่นเป็น เล่นเป็นสาย เอส พี นะก็เล่นเป็นสาย skill เอา ก่อนเดี๋ยววันนี้ จะพา ไปดู gameplay ของเขากันว่าเก่งขนาดไหน ซึ่งถามว่าตัวเขาเก่งไหมเก่งนะครับแต่ตัวเขามีข้อเสียอยู่แล้วข้อเสียของเขาคือ เป็นข้อเสียหลักๆของเขาเลย เพราะว่าข้อเสียของเขาคือตัวเขาไม่ค่อยได้ใช้งานเออ เราจะไม่ค่อยได้ใช้งานตัวเขาหรอกเพราะว่า เขาเป็นสังหารผู้ไร้เผ่า เออเขาสังหารไอ้พวกตุ๊กตาพวกเครื่องบินอะไรพวกเนี้ยเออเพราะว่า แบบพวกโทคินาดะเนี่ยเขาไว้สู้กับพวกแบบไร้เผ่า ตัวที่มีเผ่าเขา ไม่ killer อันนี้คือเสียดายตรงนี้อย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาสังหารแค่ผู้ไร้เผ่าอันนี้คือข้อเสียของเขา ส่วนเรื่อง gameplay skill ของเขาไม่ใช่ปัญหาเลย skill ของเขานี่ผมว่าดีเลยด้วยซ้ำอ่า skill สามของเขาเนี่ยเร็วมากแล้วก็กว้างมากด้วย ผมชื่นชอบตรง skill เขา แต่เสียดายตรงเขาสังหารไร้เผ่าเออ
お手柔らかに。
ก็มาดู gameplay เขากัน
簡単なことです。
เห็นไหมครับกว้างดีนะครับ
お戯れ。
อ่า เดี๋ยวดู skill สามเขา
どうです？
เห็นไหมว่ามันไปโดนดันข้างบนเลย กว้างครับ skill เขากว้างมาก การโจมตีปกติเขาก็ นี่ดีเหมือนกันครับการโจมตีปกติเขา
簡単なことです。
นี่โจมตีปกติ
どうです？
skill สามเขาดีมาก
戯れは簡単なことです。
เก่งเลยครับตัวนี้ไม่ใช่อ่อนครับเก่งเลยแต่
簡単な
ข้อเสียก็อย่างที่บอกครับเขาเอามาฆ่าไอ้ตัวพวกนี้ไอ้พวกตุ๊กตาเครื่องบินเนี่ยไอ้นี่คือข้อเสียเขา ไม่ค่อยได้ใช้ เห็นไหม เสียดายแค่ตรงนี้นะครับ
お戯れは簡単なことです。
นี่ มาเดี๋ยวมาดูไม้ตายของเขาแรงขนาดไหน
裏返りなさい。
แรงนะครับเก่งอยู่ตัวนี้ ก็คะแนนโดยรวมให้เก้าครับให้ประมาณเก้า
席を落としただけです。
เสียดายตรง มัน killer ไร้เผ่าเอออันนี้คือเสียดายมากๆเลยถ้าเกิดเป็นสังหาร จุมทูตอารังคาอะไรพวกนี้จะดีกว่านี้นะแต่เขาเป็นสังหารไร้เผ่าก็ เอาไว้ลงพวกหอคอยเออ เออแต่ ถามว่าลงดันปกติได้ไหมลงพวกดันสีม่วงได้นะครับก็ไม่ใช่กระจอกก็สู้ได้กันถ้าเกิดของเราแรงนะครับก็ตีแป๊บเดียวตายอยู่แล้ว ส่วนใหญ่ ไอ killer ถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะครับแต่ถ้าเกิดตัวไม่มีก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมากครับก็ ก็เอาไปใช้แก้ขัดได้ครับสำหรับอาอูระเออต่อให้ monster อีกฝ่ายจะเป็นเผ่าอื่นก็เอาไปใช้แก้ขัดได้นะครับไม่จำเป็นต้องสังหารไร้เผ่าอย่างเดียวแต่เขาจะแสดง ประสิทธิภาพได้มากสุดในการสังหารผู้ไร้เผ่าครับก็ประมาณนี้ครับอาอูระสำหรับคนที่ ขาดแค่เจ๊เขาหรือขาดไม่กี่ตัวเนี่ย ไอในตู้กาชาเนี่ยถ้าเกิดขาดแค่อาอูระเนี่ย
死を司る。
神の小間使いに過ぎぬ身の上ですが、
แล้วเรามีสีส้มตัวอื่นอ่ะ ไม่จำเป็นต้องเปิดหาก็ได้นะครับ
どうぞお見知りおきを。
ไม่จำเป็นต้องเปิดหาเขาก็ได้เพราะว่าตัวอื่นใช้แทนได้เหมือนกัน เออตัวอื่นก็ใช้แทนเขาไปก่อนได้เหมือนกันสีส้มถามว่าเขาเก่งไหมก็เก่งแต่เขาสังหารไร้เผ่าอย่างที่ผมบอกว่าไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นส่วนฮิโคเน่สีแดงเนี่ย มีฮิรันโกะ ร่างบังไข่สีแดงแล้วก็ใช้แทนฮิโคเน่ได้นะครับเพราะว่าฮิรันโกะนั้นเก่งกว่าฮิโคเน่สีแดงตัวใหม่ด้วยเออ ก็ไอโต้ล่าสุดเนี่ยแนะนำก็คือฮิซึงินั่นคือเก่งสุดในตู้ส่วนตัวที่เหลือถามว่าเก่งไหมมันก็เก่งแหละแต่มีตัวอื่นใช้แทนกันได้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาโชว์อาอุระเฉยๆนะครับให้เพื่อนๆดูกันว่า มันเก่งขนาดไหนว่าสมควรที่จะได้หรือเปล่าใครมีก็ลองจัดดูนะครับส่วนคนที่ไม่มีนะครับ แล้วเพชรยังไม่ค่อยเพชรเหลือไม่ค่อยเยอะก็ไม่จำเป็นต้องจัดต่อก็ได้ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้งานจริงอะไรขนาดนั้นนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ